ครับสวัสดีครับผมนาย sunthron kuntikul เป็นนจพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไหล่หินครับในวันนี้นะครับก็จะมีผู้พิการที่มาปฏิบัติงานในรพสตไหล่หินอยู่2ท่านครับท่านแรกคือ
สวัสดีครับผมชื่อนายดลพีแก้วมูลตำแหน่งคนสวนหรือว่าพนักงานปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าที่รับผิดชอบก็คือเปิดประตูสำนักงานดูแลความสะอาด รดน้ำต้นไม้กวาดใบไม้และดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยที่เข้ามาบริการและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายครับ
ครับอีกท่านนะครับก็จะเป็นน้อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัชพัฒน์รามา ตำแหน่ง เป็นบริการทั่วไปค่ะ ก็คือมาถึงที่ทำงานแล้วก็จะเช็ดนำผ้ามาเช็ดโต๊ะของเจ้าหน้าที่ทุกโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็ถ้ามีคนไข้มาก็จะไปค้นแฟ้มถามประวัติถามบ้านเลขที่ค่ะ
ครับผมในส่วนของนจพนะครับในส่วนของเป้าหมายขององค์กรของเราแล้วก็ภารกิจของเราของหน่วยงานองค์กรเราเนี่ยครับของรพสต หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไหล่หินนะครับก็เราจะเน้นนะครับเพื่อพัฒนาบุคลากรที่มีความพิการนะครับสามารถดำเนินงานดำเนินชีวิตประจำวันและก็สามารถอยู่ร่วมกันกับในชุมชนได้อย่างมีความสุขและก็เพื่อคุณภาพที่ดีของผู้พิการเหล่านี้นะครับผมและอีกทั้งนึงในส่วนของประโยชน์หรือว่าคุณค่าหรือการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงาน ของ มูลนิธิที่เราได้รับสนับสนุนมานะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านของพี่ดลพีนะครับหรือว่าน้อง ณชพัฒน์นะครับสองท่านนี้ก็ทำให้เรานะครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากเลยในการปฏิบัติงานของรพสตทำให้คุณภาพงานนี้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นของในส่วนของพี่ดลพีนะครับในการมอบหมายงานไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งของพี่เขาเป็นตำแหน่งผู้ดูแลภูมิทัศน์ รอบ สถานบริการแล้วก็ในเขตรอบรั้วและด้านนอกในการปฏิบัติงานและการมอบหมายของพี่เขาเนี่ยเขาได้ปฏิบัติงานได้เต็มความสามารถแล้วก็มีการพัฒนาดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนหรือตกแต่งสวนหรือความสวยความงามหรือว่าจะเป็นของภูมิทัศน์โดยรอบเนี่ยพี่เขาได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดูสวยงาม สะดุดตายิ่งขึ้นครับและในส่วนของน้องณัชพัฒน์รามาก็เช่นกันครับเป็นตำแหน่งของผู้ให้บริการช่วยเหลือผู้ป่วยก็เช่นกันครับในการมอบหมายหน้าที่การงานให้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยการค้น แฟ้มประวัติผู้ป่วยหรือว่าการนำผู้ป่วยไปส่งห้องต่อห้องหรือว่าการจัดช่วยจ่ายยาต่างๆเนี่ย การปฏิบัติงานของน้องเขาก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นไม่ว่าจาก การมาทำงานครั้งแรกเริ่มต้น หรือมาทำงานใหม่ๆเนี่ยน้องเขาอาจจะการทำงานนี้อาจจะไม่คล่องและก็ยังไม่สะดวกและยังไม่รู้จักตำแหน่งที่ชัดเจนในการทั้งอุปกรณ์แล้วก็ชิ้นงานต่างๆแต่หลังจากที่ทำงานไปแล้วประสบการณ์ที่เราได้ร่วมงานมาประมาณ1ปี น้องเขามีความสามารถแล้วก็มีพัฒนาการในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของผลลัพธ์แล้วก็ความประทับใจเนี่ยก็อย่างที่กล่าวเกิดมาก่อนเนี่ยก็คือการทำงานของสองท่านเนี่ยมีการ ดัดแปลงแล้วก็มีการช่วยเหลือให้กับเจ้าหน้าที่ได้อย่างดีครับทำให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในส่วนของ ผู้พิการครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการทำงาน มิติในการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับของผู้พิการขอเชิญเดี๋ยวพี่ ดลพีเล่าต่อเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวที่ประทับใจก็คือการได้ดูแลผู้ป่วย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสังคม และทำให้ตัวเราเองมีรายได้ดูแลครอบครัวครับ ส่วนโครงการ 70 วันนั้นทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น น้ำหนักก็ไม่เพิ่ม เป็นปกติดี กินอาหารจำพวกผักต่างๆทำให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย และดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ส่วนเรื่องการออมนั้นทำให้มียอดเงินสะสมขึ้นเรื่อยๆทุกเดือนครับ ส่วนอาชีพเสริมนั้นผมก็ ทำอยู่ประจำคือการเลี้ยงไก่ ในบ้านครับทำให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆพอใช้จ่าย ในครอบครัวอย่างเช่นการซื้อกับข้าว ซื้อเสื้อผ้าเป็นต้น ผมก็ทำไปเรื่อยๆเพราะเป็นงานที่มีใจรักและเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่วนการช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้าน ถ้ามีงานบุญหรือว่างานเทศกาลต่างๆ ผมก็ไปร่วมงานศพ ของเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นการช่วยเหลือกันตามประเพณีของท้องถิ่น ส่วนเรื่องโมเดลวันละ10 บาทนั้นเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งสองฝ่าย ที่เรียกว่าเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ครับผม
โอเคครับและในส่วนของด้านของน้องณัชพัฒน์นะครับเป็นไงบ้างครับมิติการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ชุมชนครับเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ ที่เข้ามาทำงานที่หน่วยรพสตบ้านไหล่หินนะคะ ก็คือประทับใจมากก็คือได้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการดูแลคนไข้ซักประวัติคนไข้ก่อนค้นแฟ้มพาวัดความดันค่ะ แล้วก็ งานที่เจ้าหน้าที่มอบหมายให้ก็ประทับใจค่ะ ก็คือเราจะได้เรียนรู้งานหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยาค่ะเรื่องยาห้องยา เราก็ได้ เข้าไปจัดไปนับล็อตค่ะ เวลายามาค่ะ ส่วนที่เป็น 70 วันมหัศจรรย์ของฉันก็ทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ เมื่อก่อนก่อนที่จะมี 70 วันนี้ก็จะมีอาการปวดหัว จะมีอาการ ไม่สบายค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเข้าร่วมโครงการ 70 วันก็คือทำให้ร่างกายสุขภาพดีขึ้น ดื่มน้ำวันละ 8 แก้วค่ะ ส่วนอาชีพเสริมนั้นก็คือที่บ้านจะมีปลูกต้นกล้วยไว้ค่ะ แล้วก็จะมีผักมีพริกมีอะไรก็จะมาเก็บมาขายที่หน้าบ้านค่ะ ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ พอเก็บได้ขายได้แล้วก็จะมีเงิน เงินก็จะซื้อของใช้ในบ้านค่ะ อะไรขาดก็สามารถซื้อได้ค่ะ แล้วก็ที่เป็นเงินออมก็จะแบ่ง เวลาเงินเดือนออกก็จะแบ่งเป็นออมหนึ่งส่วนค่ะ ออมหนึ่งส่วนแล้วก็ใช้ด้วยค่ะ ที่แล้วส่วนเป็น ช่วยเหลือชุมชนล่ะคะ ก็เวลาถ้ามีงานค่ะ เพื่อนบ้านมีงานก็จะไปช่วย เสิร์ฟน้ำช่วย ขนมแจกขนมอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยชาวบ้านค่ะ แล้วส่วนโมเดลวันละ10 บาทก็พอเงินเดือนออกรอบแรกก็จะโอนจ่ายไปที่กองทุน ครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะจ่ายอีกครึ่งหนึ่งก็คือเดือนตุลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับในส่วนของนจพนะครับสำหรับหน่วยงานนะครับคุณค่าการจ้างงานทางสังคมมีประโยชน์ต่อหน่วยงานไหมมีประโยชน์อย่างสูงเลยครับเพราะว่าทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราในหน่วยงานของรพสตบ้านไหล่หินนะครับการทำงานออกมาเสร็จมีประสิทธิภาพแล้วก็กระชับเวลายิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานในการให้บริการและก็การทำกิจกรรมในทางสังคมอย่างต่อเนื่องทางนี้ทางรพสตไหล่หินแล้วก็พี่ดลพีแก้วมูลแล้วก็น้องณัชพัฒน์รามานะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางบริษัทนะครับส่วนของพี่ดลพีเนี่ยจะได้รับจากสนับสนุนจากบริษัท The QSR of Asia จำกัดนะครับและในส่วนของน้องณัชพัฒน์รามาก็จะได้รับการสนับสนุนจากบริษัท BEC Multimedia จำกัดครับซึ่งเราก็ทั้ง3นะครับเราขอกราบขอบพระคุณทั้ง2หน่วยงานนะครับแล้วหวังว่าปีหน้าเราคงจะมีโอกาสได้รับการจ้างงานต่อนะครับแล้วสุดท้ายไม่พ้น ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนึงครับกับมูลนิธินวัตกรรมคนพิการครับที่คอยเป็นแม่งานที่จะจัดสรรหางานตำแหน่งคนพิการให้กับเรา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดขึ้นถ้าหากขาดมูลนิธินวัตกรรมและก็บริษัทที่สนับสนุนทั้ง2บริษัทนี้นะครับกราบขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ค่ะ